สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับเราจะมาพูดในเรื่องของการวิเคราะห์ ในเชิงความคิด เห็นส่วนตัวนะครับ หลายคนเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับไม่มีใครรู้อนาคตแน่นอนแต่ทุกคนดูที่ปัจจุบัน มีหลายคนนะครับบอกเลยว่าเหล่ายูทูบเบอร์บางคนเนี่ยคือสร้างนะครับคอนเทนต์อะไรนักหนาเพื่อหากินกับศิลปินแล้วก็ได้เงินบ้างแล้วก็ สร้างประเด็นขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเหล่านี้ มันก็มาจากข่าวสารข้อมูลของ FC บางคนนั่นแหละ ที่คอมเมนต์เข้ามากันแบบนี้ เราก็จะเอาข้อความหรือคอมเมนต์หรือความคิดเห็นของเหล่า FC บางคนเนี่ยมาวิเคราะห์ มันคือความจริงครับ FC บางคนรับไม่ได้กับการที่เห็น เหล่ายูทูบเบอร์ออกมาพูดกันนะครับต้องยอมรับความจริงถึงสังคมไม่ได้นะครับว่า คุณ อยู่ในโลกที่มีทั้งด้าน บวกและด้านลบ มีคนชอบและไม่ชอบคุณอย่าโลกสวยนะครับบอกเลย นะ บางคนก็ถึงขนาดกล่าวเลยนะครับว่าเห็นหัวข้อก็ไม่อยากอ่านเลยไม่อยากฟังเรื่องแบบนี้อ่ะ ก็ไม่อยากฟังก็ไม่ได้รบกวนให้เข้ามาฟังแต่อย่างใดนะครับแต่ทุกอย่าง มันมีการวิเคราะห์ได้นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขามีความรู้ในด้านในวิชาการในเรื่องต่างๆนะครับเขาก็สามารถที่จะพูดได้นะมันเป็นการให้คำแนะนำหรือเป็นการที่หยิบยกประเด็นจาก คอมเมนต์หลายๆสื่อในทุกๆทางเนี่ยเอามาพูดกันให้เคลียร์กันไปเลยว่าควรจะทำอย่างไรปรับปรุงอย่างไรนะครับ นะ อาทิเช่นในเรื่องของน้องอายอย่างเนี้ยในเมื่อถ้าไม่มีพ่อนกอยู่จะเป็นอย่างไร น้องอายมีซิงเกิลเดียวจะปังขนาดไหนหรือน้องอายมีความสามารถขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนรับไม่ได้กับการเห็นหัวข้อนะหรือบางคนก็บอกประมาณว่าสื่อแต่ละช่องเนี่ยล้วนแต่ไปจับเอาประเด็นที่มันแตกต่างจากคนอื่นแล้วเอามาพูดเพื่อให้ได้คอมเมนต์ได้ยอดไลค์ เจ้าของก็ได้เงินอะไรประมาณนี้ส่วน FC ก็ตีกันไม่ชอบเลยอ่ะ FC ตีกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพราะว่า เราก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคน มีความเห็นของใครของมันครับ แต่ในเชิงของยูทูบเบอร์หรือคนที่ต้องการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ในมุมมองของเขา ซึ่งคนที่ไม่ชอบเขาก็จะมาคอมเมนต์เราก็ไม่ได้ ไปว่าหรือไป อะไรกับคนที่คอมเมนต์เลย เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปนะครับ นะ ทุกคนทำงานครับ แม้กระทั่งองค์กรหมอลำเสียงวิหกเขาก็ทำงาน หมอลำวงอื่นๆเขาก็ทำงานนะแอดดิวก็เป็น FC ของเสียงวิหกนะครับแอดดิวก็ไม่อยากให้เจอเรื่องแบบนี้ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็เห็นเหล่า FC เขาก็ทะเลาะกันจริง ๆ คุณจะมาโลกสวยว่า FC ไม่ได้ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่อ่ะเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงสินะครับว่า บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเห็นตามสื่อเนี่ยมันก็คือเรื่องจริง แล้วเราก็เอาประเด็นเหล่านี้มาพูดกันเอามาวิเคราะห์กันมันผิดตรงไหนครับ นะแล้วบางครั้งคุณมาฟังเนี่ยคุณรับไม่ได้ถามหน่อย คุณไปเปิดโลกกว้างไปเปิดตามองเนี่ยใน TikTok ในที่อื่นเนี่ย เขาพูดกันรุนแรงมากกว่านี้อีกทำไมคุณไม่ไปพูดกัน นะคุณทำมันรับไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องไปดูนะครับ หรือบางคนที่เขาวิเคราะห์หรือคอมเมนต์ในเชิงแบบว่า ไม่มีพ่อจ๋าลูกจ๋าน้องก็มีทุนการศึกษาแล้ว ต่อไปเรียนจบสูงๆจบด็อกเตอร์ยังไงน้องก็เป็นคนที่เรียนเก่งสมองดี อาชีพหมอลำไม่ใช่ว่าจะแน่นอนเมื่ออายุสูงขึ้น เด็กๆเกิดใหม่ก็เยอะจริง ไม่ต้อง เป็นห่วงนะ เพราะว่า คุณอาคุณพ่อน้องเตรียมพร้อมอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ FC ที่คิดบวกนะครับ คิดบวกมากกว่าคนที่จะมาคอมเมนต์ประมาณว่า สื่อแต่ละช่องล้วนเอาไปจับเป็นประเด็นที่มันแตกต่างจากช่องอื่น แล้วเอามาพูดเพื่อให้ได้คอมเมนต์แล้วก็ได้ตั้งอะไรประมาณนี้มันไร้สาระ นะซึ่งคนที่ทำงานจริง ๆ เขาไม่มา ดูคอมเมนต์อะไรแบบนี้หรอกนะเพราะทุกคนเนี่ยเขาเข้าใจในบริบทของการทำงานนะครับ เราทำงานสื่อเนี่ยเราก็ต้องวิจารณ์วิเคราะห์ในทางที่เป็นจริง แล้วก็เป็นการแนะแนวทางที่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ ส่วนศิลปินเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดใน part ปัจจุบัน แล้วก็ดำเนินงานของเขาไปอย่าง ดีนะครับ เราก็ต้องให้กำลังใจศิลปินถูกไหมครับนะทุกอย่างมันมีดราม่าได้หมด อยู่ที่เราจะ สร้างมันขึ้นมาให้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองความคิดใครความคิดมัน บางทีมันก็เกิดขึ้นจาก บางคนที่เข้ามาปั่นก็มีนะ แล้วก็เอามาพูดวิเคราะห์กันเพื่อให้มันแตกฉาน แล้วก็ให้มันเป็นประเด็นที่เรา สามารถจะชี้แนวทางการแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ก็แค่นั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็มาวิเคราะห์กันแล้วนะกับในกรณีที่เหล่าแฟนคลับนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจกับกรณีที่การวิเคราะห์วงหมอลำ ว่าไม่ชอบให้เอาประเด็น ของคนนั้นคนนี้มาพูด แล้วก็การตั้งหัวข้ออะไรประมาณนี้นะมันไม่ดีอะไรประมาณนี้อยากให้เปลี่ยนแปลงมุมมองนะครับว่า คุณอย่าโลกสวย ให้อยู่กับความเป็นจริงก็พอนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ